สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พอดีสาวแซวครับ เพิ่นซื้อคีมมาให้บ่าวโชคใช้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวโชคจะลองใช้เบิ่งนะครับ จากการที่ผมเบิ่งแล้วนะครับ คีมนี่ก็ใช้เหล็กดีอยู่ครับนี่ นะครับ ขนาดกระทัดรัดดีครับ บ่น้อยบ่ใหญ่เกินไปครับ พอดี พอดีใช้นะครับ อันนี้ครับพี่น้อง ก็ให้เบิ่งใกล้ๆ นะครับ สามารถตอนกิ่งใหญ่ได้นะครับ นี่ครับ กิ่งใหญ่ๆ ก็เข้าได้นะครับ กะคมก็สามารถรับได้ครับ นะครับ กะเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ เลยครับพี่น้อง อันนี้คือกิ่งบักนาวนะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ นะครับ ว่ามันคว้านง่ายนะครับ อันนี้ครับ แบบนี้เลย กดปึ๊บนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ นี่ครับ หมุนแค่นี้แหละครับพี่น้อง อีกเทื่อนึงก็ได้ครับ ซ้ำแบบนี้นะครับ แค่นี้ครับ พอครับ หลังจากนั้นก็ใส่คีมนะครับ หม่องนี้ครับเนี่ย ครับ เอาหม่องนี้ครับ หนีบออกเลยครับเนี่ย นั่น เรียบร้อยครับพี่น้อง แกะเลยครับ เรียบร้อยครับ ง่ายบ่พี่น้อง นี่ครับ เราสามารถตอนนี้บ่ เนี่ย เบิ่งลักษณะได้ เปลือกบ่แตกครับ นี่ก็เปลือกบ่แตกได้ครับ ขนาดเฮ็ดใกล้ๆ กันนะครับนี่ เปลือกไม่มีแตกนะครับ อันนี้ครับ บ่าวโชคเฮ็ดให้เบิ่งได้ครับนี่ นี่ครับ ที่ผมเฮ็ดเมื่อวานนี่ครับ ผมทดลองใช้แล้วมันดีนะครับ ก็เลยเอามาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้ครับ ใช้ง่ายครับ แล้วก็บ่ซ้ำครับนี่ครับ ใกล้ๆ ยังบ่แตกนะครับ ครับ โอเคครับ ถือว่าใช้ดีครับ ราคาก็บ่แพงหรอกครับ 100 กว่าบาท บ่ฮอด 200 นะครับ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ใช้ดี เข้าไปนะครับ บีบ นี่ครับ หมุนแค่นี้แหละครับนี่ นี่ครับ หมุนแค่นี้ครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็เอาคีมนี่ครับ นี่ครับ เอาคีมหนีบเลยครับนี่ เรียบร้อยครับ ง่ายครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับนี่ บ่าวโชคก็จะได้งานเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะครับ ที่เฮ็ดบ่เป็นนะครับ ที่คว้านยาก บ่รู้จะคว้านดีบ่ดีนะครับ ซ้ำหรือบ่ซ้ำนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ วันนี้เราก็เอาคีมนี่ครับพี่น้อง เอาคีมนี่หนีบครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับนี่ ง่ายๆ ครับ ง่ายมากครับพี่น้อง ผู้หญิงก็ทำได้ครับ นี่ครับ คีมนี่ครับ น่าใช้ครับ